สวัสดีครับผม นี่นะครับ ชีวิตเกษตรกรใกล้แล้วแล้วครับ ใช่ไม่ต้องถึงเออ กำลังจะเอามันขึ้น รถ เสียงไฟ เหลืออยู่ อยู่เจ็ดข้องครับบัดที่นี่ ข้อง ผมอีก ทำแล้วเนาะเขาตัดลำมัน ตัดลำไว้ครับ ตัดลำไว้ตัดลำไว้ ตัดลำไว้ครับ มันก็บ่งามดอก สิไล่อยู่ มื้อนี้ก็ได้บ่หลายดอกครับได้ เจ็ดตัน เจ็ดตันเจ็ดตัน หัวมันเลย หัวมันเลย รถก็กำลัง เก็บมัน นี่ครับ หัวมันเห็นบ่ ใส่ คันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็พูนอยู่สูง สูงมันแปลงนี้ก็ สิบ่สิบไร่อยู่บ่ ไร่เบิ่งแล้ว แปดไร่ ไปแล้วแล้วล่ะ ไปแล้วแล้ว เดี๋ยวอยู่เจ็ด เจ็ดข้องครับนี่จากนี้มานี่เจ็ดข้อง มืออื่นเครื่องมือน่าจะแล้ว ถ้าเอามันจากสี่ตันมืออื่นจะได้บ่ มือนี้ได้สิบตัน จะได้สิบตันจะดอกมือนี้ เพิ่นอ่านว่าเนาะ นี่ นี่แหละครับ นี่ นี่ ผมก็ตัดลำตัวแล้วเอา ตัดลำตัวครับ ใต้เบิ้งอัน อันนั้นซื้อน้องมันเนาะ ใต้เบิ้งอัน รถซื้อ นี่แหละเลี้ยงบ่หลายดอกนี่ ปลูกกันไปแล้วครับโอ้มันก็บ่เป็นราคา นี่จังไดได้ปลูกแล้วปีหน้าปลูกอ้อยครับ คิดว่า วางแผน ปีหน้าปลูกอ้อย ผู้คนปลูกมันเพิ่นก็ปลูก เอเลี่ยที่กันล่ะ นี่เพิ่นก็ลองปลูกใหม่อยู่ ปลูกปลูกมันเพิ่นก็ปลูก ปลูกหกอะ ปลูกมันแล้วก็ปลูกอ้อยสลับกันไปแหละครับ สลับ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก่อ สลับเปลี่ยน เปลี่ยนอันพืชเนาะ ปลูกพืชหมุนเวียนเหมือนกัน มันก็สิบ่หัวดีคือมื้อแรกครับ มื้อแรกสิหัวดีอยู่ ติดถนนทางฝุ่น มาติดแดนเขาเจ้าเราบ่เป็นหัว บ่งามเลย เป็นหัวบ่งามเลย หัวบ่งาม หัวบ่งามแต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่า บ่เฮ็ด ใส่ปุ๋ยทีเดียวครับ ใส่ปุ๋ยทีเดียว ฝนมาพาใส่ปุ๋ยบ่ได้บัด จังคือกันอยู่ โอ้เชี่ยใหม่ แล้วมันก็งามงาม นี่ไงปุ่นจะได้ปลูกเกิดที่ซั่น ก็เสียดายแล้วมันอยู่ แต่ว่า บ่ได้เอาไว้เนาะ บ่ได้เอาน้ำมันไว้ เพราะว่าบ่ได้ปลูกอีก จะปลูกอ้อยครับปีหน้า พักดินไว้ก่อน จะปลูกอ้อยตุลา ตุลาจะปลูกอ้อย ตุลาจะปลูกอ้อย อืม ยังก็ เกี่ยวใหม่จะได้มาหลาย นี่ เกี่ยวหานี่คักเลย เกี่ยวใหม่ของไทยยังดีเลย ใส่เลี้ยวแล้ว ใส่ใส่เลี้ยวพวกรถไถ ทั้งที่หรอ ใส่เลย เอาเชือกใหม่ไปก่อน ที่หลัง นี่ ผมจะเอาเชือกใหม่ไปที่หลังเลย ตัดหลังมือ ไม่ใช่ได้อย่างนี้ อืมสามลำ สองต้น ตั้งเชียงใหม่ อืมเชียงใหม่เออ ที่เรียก ที่ดีกับของ ของรถไถห้อง ของคนมัน ย่ำลงครับ มางามย้อนเชี่ยนี่แหละ ดู อือเป็นอย่างเลย เป็นเชี่ย เป็นยาสมุนไพร เป็นสมุนไพรคืออยู่ดิ นั่นต้องเป็นสมุนไพรอย่างที่ นี่จ้ะ แย่งกินนั่น แย่งกินต้นไม้เฮายังครับนี่ แย่งกินปุ๋ย ต้นไม้เฮา เหยียบลง นี่พวกเขา กล่อง กล่อง ของน้ำมันเฮา อืม คนละเงามัน โอ้เขียวนี้เลย เป็นมองนี่กับเพื่อน ผมจะเกิดทั้งคนเลย เบิ่งกับเงามัน เถาวันเถาวัน นี่ นะครับเรียบร้อยแล้ว ไก่แล้วอุ่นไปแล้วเอาจะไป เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำหรับครับผมสวัสดีครับ